พี่จีขาล่าสุดไปเทศกาลเจนนี่มา
ครับ
ไปไลฟ์ขายของพี่เมย์มา
อ๋อ ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ได้ค้นพบว่าผมพูดไม่ทันใครเลยครับ ขายอะไรไม่ได้เลยครับไปนั่งไปนั่งให้กำลังใจทุกคนครับแล้วก็รู้ว่า ได้ได้รู้ว่าการขายของออนไลน์ไม่ง่ายเลยนะ
อืม
ใช้ energy เยอะมากแล้วก็หัวต้อง เร็วมากๆครับ
ก่อนหน้านี้จีเคยขายมาบ้างไหม เคยแบบว่าเออไลฟ์ขายอะไรอย่างงี้
ไม่เลยผมผมเป็นคนที่ขายอะไรไม่เก่งเลยผมจะเป็นแนวแบบว่า แนะนำสรรพคุณมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อย่างยอด
แต่ว่าแต่ว่าเรื่องขายนี้เนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าพอเป็น part บริษัทก็ทำหลังบ้าน
หลายคนก็แซวว่าพี่พี่ตีไปนั่งหล่อๆอยู่ในไลฟ์
ครับก็หวังว่าพอจะดูได้บ้างครับ
อย่างยอดหกสิบล้านมันเป็นตามที่เราตั้งเป้าไว้ไหม
จริงๆหมายถึงว่าที่ไปกับเอ่อพี่เจนนี่เหรอ
ใช่
ไม่ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเป็นพิเศษหรอกครับก็เหมือนอยากจะแนะนำตัว Product เพราะว่ามันก็จะมี target ของพี่เจนนี่อะไรเงี้ยที่ยังไม่รู้จักแบรนด์เราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เหมือนอยากจะไปแนะนำให้เขาได้เข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ย
แต่คราวนี้ออเดอร์มันก็ถูกยกเลิกด้วย
ก็มีบ้างใช่ครับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ตัวคุณเมย์เขาซีเรียสไหมคะกับเรื่องนี้
ไม่เลยครับพี่เมย์เข้าใจตลาดอยู่แล้วแล้วก็เป็นเรื่องปกตินะไม่ว่าแบรนด์ไหนก็ก็
ก็จะมี
อย่างเราอย่างเงี้ยเรากดของเข้าตะกร้าแล้วแบบเราอาจจะเปลี่ยนใจอะไรเงี้ยก็ก็เป็นเรื่องปกติครับ
อย่างหกสิบล้านถ้ามันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มัน ยอดที่ ไม่ได้กดมันประมาณยกเลิกเท่าไหร่ถ้าเป็น
ยกเลิก
เอ่อประมาณสัก ผมผมไม่ผมไม่เป๊ะตัวเลขนะครับแต่ประมาณแบบยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
อ่าอ่าในมุมของเราที่เป็นผู้บริหารเราคิดว่ามันโอเคหรือมันคุ้มค่าไหมกับ
อืม
การที่เราไปไลฟ์
ความคุ้มค่าของผมเนี่ยมันคือการที่ทุกคนได้รู้จัก product ครับจริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปเพิ่มยอดขายอะไรหรอกครับแค่อยากจะให้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้คนรู้ว่าโอเคสินค้าตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรเปิดการมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วแล้วพี่เมย์ว่าไงบ้างครับกับยอดขายกับ feedback ที่มันกลับมา
พี่เมย์ก็ happy อยู่แล้วครับใช่ทีมก็ happy ทุกคนก็ทำงานหนักแล้วก็มีหลาย part ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะ launch product ด้วยเดือนหน้า เอ่อกำลังจะเปิดตัว product ใหม่นะครับขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากหัวใจไว้ด้วยนะครับ
สิ่งที่ตามมาหลังจากที่ไปไลฟ์กับพี่เจนนี่ค่ะนอกจากคนติดตามมากขึ้นคืออะไร
นอกจากคนติดตามมากขึ้นเหรอครับ
อืม
ก็ได้ตอบคำถามในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่หลายคนสงสัยอะไรอย่างเงี้ยครับเช่นคุณภาพของสารแหล่งที่มาเรื่องความปลอดภัยหรือว่าเรื่องสีที่มันเอ่อมีหลายๆคนสงสัยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆเป็นเรื่องของการ inform
อืม
คำถามของผู้บริโภคมากกว่าอะไรเงี้ย
การลงทุนครั้งนี้คุ้มไหมคะ
โห เอ่อคุ้มค่าครับคุ้มค่า
อืม
ทำให้ได้เรียนรู้ในหลายๆอย่างแล้วก็เปิดประตูสู่โลกใบใหม่อะไรเงี้ยที่ผมไม่เคยได้เข้าไป
มันจะมีแผนเป็นไลฟ์ต่ออีกไหมคะ
อะไรนะครับ
มันจะมีแผนเป็นไลฟ์ต่ออีกไหมคะด้วยความที่มันคุ้มค่า
ตัวผมใช่ไหมครับตัวผมเนี่ยไม่น่าจะได้ไปแล้วครับน่าจะน่าจะเป็นทีมครับเพราะตอนนี้ ผมกำลังจะเอ่อเปิดกล้องโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็ส่วน Biotique เนี่ยก็จะ launch product ใหม่เดือนหน้าด้วย ก็น่าน่าจะไม่ได้ไปไหนครับช่วงนี้
ความประทับใจสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ไลฟ์สดด้วยกันในวันนั้นคืออะไร
ทุกคนเก่ง ทุกคนมี energy ที่แบบว่าพร้อมจะส่งต่อ
อืม
มากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่า เออเรื่องพลังงานบวกเนี่ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะถ้าอยู่ใกล้คนที่ positive อะมันก็จะได้รับแรงผลักดันในการที่พาตัวเองออกไปไม่ไม่ใช่แค่เรื่องขายของนะครับ แต่ว่ามันทำให้วันทั้งวันนั้นเป็นวันที่ดีหรือวันที่แย่
อืม
ได้ผ่านคนรอบข้างเลย
อ่ะขออนุญาตถามนะ
พี่อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ไหมคะกับการที่มาไลฟ์ขายของเป็นคนพูดเก่งเน้นขายนะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
น่าจะยังไม่ได้ <laughs> น่าจะยังไม่ได้ช่วยให้ผม up skill ขนาดนั้น แต่ว่าผมไปไปมาๆผมว่าผมถนัดทำ part หลังบ้านนะถ้าเป็นถ้าเป็นฝั่งบริษัท
รู้ตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับ
จีพี่ก็ถามนิดนึงตอนช่วงที่พี่เมย์ไปไลฟ์มันมีการพาดพิงถึงแบบว่าถ้ายอดครบเท่านี้จะมีศิลปินเกาหลีมานู่นนี่นั่นแล้วมันก็กลายเป็นดราม่าตรงนี้มันรู้สึกยังไงบ้างมันกระทบกับแบรนด์เราไหม
ตรงนี้อะไรนะครับโทษที
ที่บอกว่าจะมีเชิญแจ็คสันมาถ้าจะแบบมาถ้ายอดถึงเท่านี้แล้วพี่เมย์บอกว่าถ้าสามารถทำได้ก็จะทำตรงนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ส่วนตัวผมในฐานะแบรนด์นะผมก็รู้สึกว่าเราพยายามจะสร้างก่อนอื่นเลยอ่ะตัวคอนเซ็ปต์ของแบรนด์นะครับเราอยากทำให้เรื่องของการดูแลตัวเองอ่ะไม่น่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็นการคิดแคมเปญสนุกสนุกเรื่อยๆเหมือนที่พี่ๆเห็นคือแบบว่า Paint the Town Red แบบ
อืมอืม
แปะป้ายสีแดงๆทั่วเมืองตามคอนเซ็ปต์ product อะไรอย่างเงี้ยรวมถึงการเอ่อเชิญพรีเซนเตอร์ถ้าใครที่รู้สึกว่าเหมาะกับ product เหมาะกับแบรนด์แล้วชวนเข้ามาแล้วเขาเองก็สนุกแบรนด์ก็สนุก แล้วผู้บริโภคหรือว่าทุกๆคนก็สนุกอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตอนเท่าที่คุยกับพี่เมย์ก็ไม่ไม่ได้concern อะไร แล้วก็ก็พยายามจะทำให้ให้ดีที่สุด
อืมอืมเพราะพี่เมย์บอกว่าถ้าสามารถก็จะทำให้แต่ไม่ได้รับปากขนาดนั้น
ใช่ ใช่ เพราะว่าเข้าใจว่าก็มีแบบว่าแฟนๆที่อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็พยายามจะทำทำให้ทุกคน
อืม อ่า
happy ให้ได้อะไรเงี้ย
อืม
หลายคนมองว่าเอาเอาชื่อแบบเอาชื่อเขามาดันยอดขายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คือไม่ได้
เอ่อด้วยความสัตย์จริงนะครับ ผมเองก็ ผมเองก็อาจจะไม่ได้ทันทันกับใช่ไม่ได้ไม่ได้คิด part นี้อะไรอย่างเงี้ย แค่ผมพูดอะผมยังพูดไม่ทันใครเลยครับ
อ่า
ผมแค่ผมกำลังจะฝากอนงสามสิบตุลาคมนี้อ้าวคูปองนี้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ละแต่ละ
แต่ตอนนี้ไม่ ไม่ได้มีแผนที่คุยกับพี่เมย์ไม่ได้มีแผนตรงนี้ใช่ไหมคะ
เรื่องเรื่องนี้เหรอครับ
เออ
เรื่องที่แบบจะเอาคนนั้นคนนี้มาร่วมไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
โหก็จริง ๆอ่ะ Plan เนี่ยก็มีหลายอย่างแล้วก็ เปลี่ยนแปลงตามแผนการตลาดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
แต่หลายคนก็บอกว่าระดับพี่เมย์แล้ว ทำได้แน่นอน
ทำได้ทุกอย่างเออ
ตรงนี้จีรู้สึกไงด้วยความที่เราสนิทกับพี่เมย์ขนาดนี้
ครับ ก็พี่เมย์เป็นคนตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเขาอยากจะทำอะไรเขาก็เขาก็พยายามจะทำอย่างสุดความสามารถจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่พูดจริงทำจริงครับแต่ว่ามันบางทีมันก็อาจจะมีปัจจัยที่เราเองก็ควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับในในความเป็นจริงอะเนาะ
เออ เออ
อย่างตัวพี่เมย์เขาหน่อยไหมคะว่าเวลาคนบอกว่าแบรนด์มันไม่ได้ใหญ่พอที่จะแบบว่าเอาศิลปินระดับนั้นมา
ยังไม่ได้คุย
พอมันมีคอมเมนต์แบบนี้ขึ้นมา
เอาจริงๆนะครับพี่ช่วงนี้ผมไม่ได้คุยกับมนุษย์เลยอะ อยู่แต่กับการเตรียมตัว ร่างกายให้โปรเจกต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้เพราะว่าคุยแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดต
ซึ่งโปรเจกต์ร่างทองที่เราจะอะไรนี่ใช่ไหม
ใช่ที่เคยแบบ
อ้าว
อัปเดตพี่ๆไปรอบที่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
วันนี้มันมีออเดิร์ฟมา
แง้มไหม แง้มไหม
เออ
มีแง้มไหมมีแง้มไหม
ไม่ไม่ค่อยมีอะครับรอดูรอดูครับ
อ๋อทำไม
นี่ไงเดี๋ยว
ทำไมทำไมทำไมพับอ่ะทำไมพับเลยอ่ะ
ฝั่งนู้นทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปดูในเรื่องเดี๋ยวไปดูในในหนัง
อ่ะสุดท้ายให้ฝากร่างทองของเรา
โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่
โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่ ก็ เอ่อเรียกว่าน่าจะยังเป็นหนังที่ยังไม่เคยมีหนังช่องนี้ในประเทศไทยมาก่อนอะไรเงี้ยครับ ก็ ถ้าจะ spoil อะไรสักอย่างได้ก็คิดว่า น่าจะเป็นหนังที่เบียวที่สุดในประวัติศาสตร์หนังไทยเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ได้ดูปี
พอพอคำถามตรงๆเลยมันต้องเปลืองตัวขนาดนั้นเลยมั้ยนี่ถามแบบชาวบ้านเลยอยากรู้
<laughs> เอ่อ ไม่
แป๊บนึงยังไม่ได้พูด
ไม่ไม่เปลืองตัวไม่เปลืองตัวแบบว่ามันมันเป็นการซ้อมเพราะว่ามันเป็นบทเป็นพล็อตนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่
ได้ดูเมื่อไหร่นะ
ปีหน้าครับ แต่ตอนนี้ดูอนงก่อนครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่เจ ค่ะ
พี่จิกต้องนี้นะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ไปดูนี่ก่อนเหรอ
กล้องหน้าก่อนดีกว่า